ตาดูสิ่งนี้ดีๆ เด้อ ฉันจะให้เธอดูอะไรดีๆ งามๆ ทุกคน โอ้โห โอ้ย เดี๋ยว ดูจ้า ลุงป้าน้าอาค่ะ แบ่งให้เบิ่งหยังจ้ะทุกคน เดี๋ยวให้ดูนะคะ ดูนะขา ขาใหญ่แฮง ปาด อู้ สวัสดี ปาด ดอกเดียว เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อน เอาตรงนี้ก่อนดีกว่า หาเห็ดดำก็พ้อแต่เห็ดเหลือง ลางเทื่อก็มาหาเห็ดเหลืองพ้อแต่เห็ดดำ โอ้โห ขาเขาแม่ So มีแต่เห็ดเหลืองพุ้นนะ เห็ดละแวกซะ เดี๋ยวได้เห็ดดำนั่นพี่น้องเอ้ย อ๋อ ขาแม่ พี่น้องเอ้ย โอ้โห พ่อคัก ทุกคน โอ้โห ดอกเดียว โอ้โห ทุกคน โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย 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 ทุกคนดู โอ้โห มันโดนอันนี้ขาด ไม่เป็นไร ถ้ามันชันนี่ จะดอกใหญ่ๆ โอ้โห Carl Johan.
Ja, den var fin. Jag ser ända härifrån.
โอ้ Helt perfekt. สวยมาก Perfect, baby.
Ja, jag ska plocka den.
Ja, varsågod, hjärta. Oj, oh, det är ingen fara, hjärta. Det är ingen fara. Wow, tack så mycket. Se. Nej, det är fötterna, det är dåligt ändå. Det är ingen fara. Det är ingen fara, hjärta. ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ไม่ต้องเสียใจนะ เดี๋ยว ว่าจะปลอบลูกสักหน่อยว่าขามันก็เน่านะ ไม่เป็นไรลูก ขากลับสวย perfect มากทุกคน <laughs> โอ้ย Det är helt perfekt ทุกคน เขาทำของแม่พัง แต่เขารู้นะ เขารอแม่เก็บนะ ทดแทนที่เขาทำของแม่พัง
Mamma.
Yes.
Är det dåligt fötterna?
อ๋อ Det är inte dåligt fötterna, baby. มันขาไม่เน่าค่ะ ขานี้ไม่เน่าลูก ไม่เป็นไร บอกว่าขามันเน่า อ๋อ Vi prövar en gång till. Vi prövar en gång till. จะลองอีกไหมลูก ลองอีกไหมครับ โอ้ย สงสารลูกฉัน เป็นไรครับ อือหือ ทุกคน ขาวจั๊วะ เดี๋ยวดูขาก่อนนะ โอ้ อ่ะ Allihopa, kolla här. Kolla. No drama นะคะ Kolla allihopa. Det är mycket mask. Åh, det var lite dålig här, men ja, kolla. Men det är okej, jag kan, เดี๋ยวเอาออก เอาออกนะคะ It's not good. Okay, now. Perfect. ไป ทุกคน Kolla. Jättefin. สวยมาก อ้าว โอ้โห เสียงหัวเราะสะใจมาก ใจเวอร์ มีคนถามว่าทำไมไม่ตัดแล้วตัดไปเลย แล้วทำไมถึงถอนมาแล้วค่อยมาตัดอย่างเงี้ย ก็คือใครจะไปรู้ว่ามันจะเน่าเนาะทุกคน ไม่มีตาทิพย์ที่จะเห็นเนื้อในเห็ด ถ้าไม่ดึงขึ้นมาเราจะรู้ไหมล่ะ ว่าเห็ดมันเน่าไม่เน่าเนาะ ก็รู้ ตั้งคำถามอะไรแบบนี้เนาะ ก็บอกว่าทำไมไม่ตัดไปเลย ถ้าจะดึงมาแล้วก็ตัดเยอะออกเยอะอย่างเหมือนเดิม ก็เราไม่รู้เนาะว่าข้างในมันจะเน่าไม่เน่า เห็นไหมเนี่ย เน่า เนี่ย เราก็ต้องเอาออกนะคะ น้องเคนกินแกงหมดแล้วเห็นไหม มันก็ต้องดูให้ดีอะ ถ้าเราเห็นเน่าอะ Så det ปีนี้ไม่ค่อยมีก็ต้องเก็บกินอย่างนี้แหละ คุณนะ ดูค่ะ เน่าจนอย่างเงี้ย จะให้แม่กินยังไงเล่า คอมเมนต์
Ja, det är det. Två stycken ettor, det blir 11. Det är helt rätt. Oj, det var häftigt.
Kantarell och tratt här nära varandra.
Jag ska hälla ut vatten i min. Ja, för att vi ska gå till bilen sen.
โอ้ อาทิตย์ที่แล้วพลาด พลาดได้ไงอะ มีแต่ดอกงามๆ
Ja, jätteblött där.
Kolla. Tratt där, Jack, högra sidan. Tratt och kantarell. ดอกงามๆ ทั้งนั้นเลยจ้า Har du plockat tratt?
ทุกคนเต็มอีกแล้ว เดี๋ยวแม่แป้งจะเอาใส่ในตะกร้าใหญ่นะคะ เดี๋ยวตามมาคลิปหน้าคลิปใหม่จ้ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกับครัวน้อยๆ แม่แป้งนำเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า